ก็มาพบกันอีกนะสำหรับอาตมาภาพพระธิการชาติชายชยันโต เมื่อวานนี้ที่เราได้ฟังน้องปุ๊กไป นะที่มาวัดเมื่อวานก็เลยได้ให้เธอได้ร้องเพลง นะก็เพื่อไม่ให้เธอเกิดความเศร้า เพราะว่าเธออยู่ในภาวะที่เสียใจ เพราะว่าเมื่อวาน ก่อน นะ ก็พ่อเธอเสียชีวิตในโรค นะตับแข็ง นะก็เสียชีวิตไป นะก็เป็นเสาหลักของครอบครัวดูแลครอบครัวเพราะ นะทำงาน นะค่อนข้างจะ คนเดียวหมายถึงว่าขายลูกชิ้นเพื่อจุนเจือครอบครัวส่วน แม่ก็เป็นแม่บ้าน คราวนี้ก็ขาด เสาหลักของครอบครัวไป แต่ พยายามให้กำลังใจเพราะว่าเธอเป็นหนึ่งในทีมงานของสื่อธรรมอิสระคอย เวลามีงานค่ายก็ร้องเพลงเกี่ยวกับ พระคุณของแม่อะไรลักษณะอย่างนี้พระคุณของครู วันนี้เธอเองก็มาอยู่ กับ อาตมาภาพ ซึ่งอยู่ใกล้ๆนี้ก็ได้รู้จักเธอ วันนี้มาสัมภาษณ์เธอ เป็นยังไงบ้างลูกคิด ยัง เสียอกเสียใจอยู่ไหมที่พ่อ
ก็เสียใจก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าตอนนี้พยายามที่จะทำให้ คือคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ความตายอะค่ะ
พยายาม คิดให้เป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งอาตมาภาพพยายามปลอบเธอให้เข้มแข็ง นะพยายามถ้าเราเศร้ามากเราทำอะไรไม่ได้ กลายเป็น คนที่บางครั้งพลั้งเผลอสติไปไม่มีสติอยู่กับตัวเองเพราะฉะนั้นพยายามให้เธออยู่ พยายาม ให้เธอได้ ทำในสิ่งที่เธอชอบอย่างเช่นร้องเพลงอะไรวันนี้ อยากจะพูดอะไรกับพ่อ สั้นๆตรงนี้
ค่ะ ก็อยากจะบอกว่าให้พ่อดวงวิญญาณของพ่อไป สู่สุคติ ส่วนหนูกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าก็ จะดูแลแม่ให้ดีๆ และจะเป็นเด็กดีของแม่ค่ะ
อนาคตอยากเป็นอะไรหรอ
หนูอยากเป็นครูค่ะ
อยากเป็นครูขอให้สมหวังวันนี้ อยากจะพูดอะไรกับพ่ออีกหรือเห็นว่าจะร้องเพลงให้พ่อฟังด้วย
ค่ะจะร้องเพลงให้พ่อฟังค่ะ
น่าก็ลองฟังดูนะมอบให้พ่อนะถ้าดวงวิญญาณพ่ออยู่ตรงนี้ พ่อก็จงรับรู้รับฟัง
จะกี่พศ พ่อก็ยังเป็นหนึ่ง ทุกห่วงคำนึง พ่อคือพระเอกใน ใจ ภาพพ่องดงามตั้งแต่ล กจำความได้ ไม่มีผู้ชายคนไหน ที่รักลูกได้เหมือนพ่อ เหนื่อยก็ไม่ท้อ ขอให้ครอบครัวอุ่น เป็นหลังคาบุญ คุ้มภัยปลอดภัยเพียงพอ รักมากทุกวัน ถึงแม้ไม่เคยบอกพ่อ ในใจลูกคนนี้หนอ บูชาพ่อทุกเส้นทาง อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่อ อยากจะขอ ร้องเพลงให้พ่อฟัง อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่อ อยากจะขอ ร้องเพลงให้พ่อฟัง เหนื่อยมามากนัก ลูกอยากเห็นพ่อพักบ้าง สิ่งที่พ่อหวัง ปล่อยวางให้ลูกสานต่อ จะกี่พศ พ่อก็ยังเป็นหนึ่ง กี่ความคิดถึง กี่รักตอบแทนไม่พอ เทิดเหนือดวงใจ คือชายที่ชื่อว่าพ่อ พระเอกรูปหล่อ ในใจของลูกตลอดกาล พระเอกรูปหล่อ ในใจของลูกตลอดกาล
ก็ได้ฟังไปนะสำหรับน้องปุ๊กณัฐธิรดาบันเทิงใจซึ่งปัจจุบันเรียนชั้นม.4 บุรีรัมย์พิทยาคม ซึ่ง ขาดเสาหลักของครอบครัวไป ซึ่งแม่ก็เป็นแม่บ้าน นะยังไม่ได้ทำ อะไร คราวนี้ นะชีวิตก็ต้องสู้นะลูกนะพยายาม อย่างน้อยก็อย่างที่เธอหวังว่า เธอจะประกวดร้องเพลงอีกไม่กี่วันเพื่อที่จะ ความฝันของเธออยากจะเป็นนักร้องบ้างหรืออะไรลักษณะอย่างนี้ก็เพื่อที่จะมาจุนเจือครอบครัวก็บางทีก็ร้องเพลงเพื่อที่จะมีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวบ้าง วันนี้เธอก็ ขาด ขาดเสาหลักก็ ชีวิตก็ ค่อนข้างลำบากนิดนึงแต่ก็ต้องสู้นะลูกนะ พระอาจารย์ก็คอยให้กำลังใจ ก็ นี่แหละชีวิตคนเราเลือกเกิดไม่ได้คุณโยมท่านผู้ฟัง แต่เราเลือกที่จะทำความดีได้หมั่นสั่งสมความดีเอาไว้แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าไปท้ออย่าไปถอยสู้ต่อไปตราบ ใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ อย่าคิด ถอยสู้เพราะชีวิตของเราไม่ได้ปูโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปเพราะฉะนั้นชีวิต ย่อมมีอุปสรรคเพราะฉะนั้นสู้ ให้กำลังใจทุกๆชีวิตทุกๆคนที่อยู่บนโลกนี้ธรรมสวัสดี